โอ้ย สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตุกสาวลาวຊຳເໜືອเด้อ สบายดีเด้อ สบายดีตอนเช้าๆ เด้อ เดี๋ยวนี้ประมาณตี 5 เด้อทุกคน มื้อนี้น้องตุ๊กตื่นเช้า เพราะว่าน้องตุ๊กจะไปทำบุญก่อนกลับบ้านเนาะทุกคน ก็คือน้องตุ๊กจะเดินทางวันที่ 25 เนาะ เดินทางจากระยองไปลงที่หนองคาย คือวันที่ 25 หา 26 ไปฮอดหนองคาย 26 แล้วก็ขี่รถข้ามด่านไปลาวเนาะ ก็น่าจะฮอดลาวตอนเย็นของวันที่ 26 เนาะทุกคน มื้อนี้ก็เลยว่าจะไปเฮ็ดบุญกับป้านิดป้าเทือง เฮ็ดบุญเซอบานเนาะ ทางนี้เขาเซอบาตรจะเซอเป็นข้าวเจ้าเนาะ <laughs> ทุกคน อยู่บ้านน้องตุ๊กจะเซอเป็นข้าวเหนียวเด้อทุกคน เดี๋ยวเฮาก็สิออกเดินทางกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็น้องตุ๊กตื่นค่อนข้างสายละ เดี๋ยวไปบ่ทันเซอบาตรเนาะทุกคน เพราะว่าเพิ่นจะไปเช้าๆ เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเพิ่นเฮ็ดแนวเดอแด่ น้องตุ๊กก็ตั้งแต่มานี่น้องตุ๊กก็ไปทำบุญหลายหลายบ่อนอยู่เนาะทุกคน <laughs> ไปทำบุญหลายบ่อนอยู่ มื้อนั้นน้องตุ๊กก็ไป แต่ว่าน้องตุ๊กหั้นบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้จะถ่ายคลิปแล้วก็ไปเฮ็ดบุญก่อนกลับบ้านเนาะ เพื่อจะได้มาเที่ยวไทยอีกครั้งเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดบุญไว้หลายๆ เพื่อจะได้มาอีกเนาะ <laughs> เฮ็ดบุญไว้หลายๆ ผลบุญจะได้ส่งผลให้น้องตุ๊กนี่ได้มาอีกเนาะทุกคน เดี๋ยวจะขอพรเพื่อ FC ทุกคนแด่เด้อ ไปแล้ว ออกเดินทางกันเลยจ้า เพราะว่าอยู่นี่ก็ห่างจากบ้านที่เฮาจะไปเฮ็ดบุญหั้นก็ประมาณ 17-18 กิโลเนาะทุกคนเนาะ ต้องใช้เวลาเดินทาง แล้วก็ออกจากบ้านเช้าแด่เนาะทุกคน ไปกันเลย ทุกคน มื้อนี้น้องตุ๊กก็มาใส่บาตรเฮ็ดบุญอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าพี่น้อยมาส่งอยู่วัดก่อนเนาะทุกคน เอิ้นชื่อวัดอีหยังเนาะ ลืมชื่อ เดี๋ยวไปเบิ่งที่โรงเรียน เพราะว่ามีวัดที่เดอก็จะมีโรงเรียนที่นั่นเนาะทุกคนเนาะ ดูนะ ดูนะ โอ้โย หมาเจ้าถิ่นจ้า ຢູ່ທາງນີ້ເຂົາເຮັດບຸນ ເຂົາຈະໃສ່ເປັນເຂົ້າຈ້າວເດີ້ທຸກຄົນ. ທຸກໆວັນສິນເພິ່ນຈະມາວັດ. ป้านิดแต่งตัวสวยนะเนี่ย
จริงอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงอะ คนงามใส่อะไรก็สวย สวัสดีค่ะป้า
ป้าน้อยเข้าไปนะ
ป้าน้อยไปซื้อน้ำมัน อ๋อ น่าจะตัดหญ้ามั้งคะ
สวัสดีค่ะ ยังไม่ อ๋อ เดี๋ยวให้ชม ให้เบิ่ง
เดี๋ยวให้ชม เดี๋ยวให้เบิ่ง
ให้เบิ่ง
ป้านิดเอาอะไรมาใส่บาตร
วันนี้อะ
เมนูอะไร
เมนู เดี๋ยวคิดดูก่อน
เดี๋ยวคิดดูก่อน
แกงเนื้อ แล้วก็ไก่ผัดกระเทียม แต่เอาพริกลูกโดด ลูกโดดไอ้นี่ ลูกโดด ลูกโดดโรยมา อันนี้ผัดกะเพราของบ้านยายหมูเขา
อ๋อ ผัดกะเพรา
อันนี้
อ๋อ ผัดกระเทียม
เออ
ไก่หรือหมู
ไก่
ไก่
ปีกไก่ แล้วก็แกงเนื้อ
ขนมคุกกี้ คุกกี้ด้วย
คุกกี้
ป้านิดเป็นหยังทุกครั้งคือต้องตักข้าวหนึ่งช้อน
ใส่สำรับพระพุทธ
อ๋อ
แล้วก็ไปเก็บดอกไม้ธูปเทียนกันครับ
เก็บดอกไม้ธูปเทียนแล้วเดี๋ยวจะได้ใส่ที่เขาไหว้พระ
โดย ยกไปเลย
ยกไปเลย
ทุกคน ประเพณีทางนี้เขาจะทำกันอย่างนี้นะทุกคน ถ้าที่บ้านเฮาก็ข้าวเหนียวเนาะ แต่ที่นี่เขาจะใช้เป็นข้าวเจ้า เดี๋ยวน้องตุ๊กไปไหว้พระก่อนเด้อทุกคน
ใช่นะ ถึงว่านะ แล้วหรือว่า
ถ่ายคนสวยใส่บาตร สวยทุกคน
อ้าว ลืม เดี๋ยวลืมยัดข้าวไว้ให้ เดี๋ยวหนูใส่แล้วหนูยัดไว้หน่อยนึงเนาะ
โดย
ใส่ไว้แค่นี้
มาตรฐาน
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวตกนะ เอาไว้ให้ลึกหน่อย
ไม่เป็นไร
เกียรติสุรินทร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เขาคง ถูกไหม นิด เขาคงวันไหนตกเนี่ย
ตรงวันพฤหัส
อ๋อ วันพฤหัสอีกสามนี่ พอดีเราหาหมอนะ
ไหน กรุงเทพฯ ระยอง
ระยอง โอ้ย เป็นเดือนก็จะหาหมอได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ທຸກຄົນ ນ້ອງຕຸກລະມັກມັກປະເພນີทางนี้เนาะ หลงฮักประเทศไทยแล้วทุกคน <laughs> ถึงว่าจะเห็นหน้ากันทุกวัน เพิ่นก็ยังนบก็ไหว้แบบสบายดี ทักทายสบายดี สวัสดีกันทุกเช้าทุกแลงเมื่อได้เห็นหน้ากันเนาะทุกคนเนาะ ถ่ายแล้ว
เพื่อน
สวัสดีค่ะ
จะเอาไปไหนจ๊ะ
หนูจะเอาไปลงยูทูบ เขามาจากลาว
อ๋อ มาจากลาว
อ๋อ มาจากลาว เอาแล้วไปลงยูทูบ เดี๋ยวเขาก็ไม่รู้จักยายอะสิ ก็ยายปิดปาก
ยายก็ต้องดึงผ้าปิดปากออกก่อน
เอาออกก่อน แล้วเดี๋ยวลงไม่รู้จัก โอ้ นี่มันยายแป๋วนี่หว่า
ฟันหักเลยจ้ะ
ฟันหักต่างหาก
มีแต่คนสวยไง
นี่ ก็จะให้เห็นฟัน
ไม่เห็น ไม่เห็น
เดี๋ยวเราไม่อยู่เมืองไทยแล้ว เราจะไปอยู่
สวย สวย
สวย สวย สวยนี่หนู สวยไปหมด
เออ สวยไปหมด
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ลาวแล้วนะ
ลาวก็ต้องงาม เออ
เหรอ
หนูมาเที่ยวเหรอ หนูเป็น
หนูมาเที่ยว
อ๋อ มาเที่ยว อ๋อ แล้วเลยคุณก็คนสวยอ่ะ
ใช่
โอ้ คนสวยประจำหมู่บ้านนะ
อ๋อ คนสวยประจำหมู่บ้าน
เออ แล้วก็เอานี่ออกด้วย เดี๋ยวใครจะไปรู้นี่คนสวยประจำหมู่บ้าน
ต้องเปิดแมส
ต้องเปิดแมสเนาะ
พาไปเที่ยวทั่วหมู่บ้านแล้ว งานบุญงานอะไรพาไปเที่ยวหมดเลย
แล้วพักอยู่ที่ไหน
แล้วพักกับยายน้อยนู่น
อ๋อ พักกับยายน้อย อ๋อ
เลย
ยายน้อย โอ้ ยายน้อยก็มีเพื่อนนี่
ยายน้อย ยายน้อย
ตามเขาไปหมด งานบุญที่ไหนไปด้วย
นี่ก็ทำบุญเก่ง
แทงหวยก็เป็น
นี่คนนี้สอนใช่ไหม
เปล่า ทำเอง
อันนี้เพื่อน เพื่อน
สวัสดีค่ะ
เพชรชลานะเนี่ย
อ๋อ เพชรชลา ทำไมต้องเพชรชลาล่ะคะ
แสดงหนังเนี่ย ชลิน เอาจริงๆ
นางเอก
โอ้ นางเอกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ ญาติพี่น้อง
อ๋อ
อ้วนกับอีทชาวลาด
เปิดหน้า เปิดหน้า เออ นี่ คนสวยไง
ไม่ได้คนสวย เอ๊ะ ไม่ได้เอารูปนี้มาดูคน
ช้าเหรอ
ไม่ผ่านหนองคายเหรอ ไม่มีเหรอ
ນ້ອງຕຸກນີ້ມາໄທນີ້ ນ້ອງຕຸກໄປໝົດທຸກຢ່າງເດີທຸກຄົນ. ໃຜຊວນໄປໃສຄືໄປໝົດ, ໃຜຊວນໄປທຳບຸນທີ່ໃດກໍໄປເນາະທຸກຄົນ. ມາບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນກໍຢາກຮູ້ປະເພນີ ຢາກຮູ້ຮີດຄອງທາງຝັ່ງໄທເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພາະວ່າທາງຝັ່ງໄທກັບຝັ່ງລາວມັນຈະຄ້າຍໆກັນເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່ານີ້ນ້ອງຕຸກມານີ້ມັນກໍຈະມີຕ່າງເລັກໆນ້ອຍໆບາງຈຸດເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ກໍ ນ້ອງຕຸກກໍມາເຊີບາດວັນສິນເນາະ ທຸກໆວັນສິນ ຫຼືວ່າວັນນັ້ນ ເພິ່ນກໍຈະມາວັດແບບນີ້ເດີທຸກຄົນ. ຖ້າວ່າທາງຊຳເໜືອ ຫຼືວ່າທາງລາວ ເພິ່ນກໍຈະໃສ່ບາດແບບໃສ່ບາດເຂົ້າໜຽວເນາະ, ແຕ່ທາງນີ້ເພິ່ນໃສ່ບາດເປັນເຂົ້າຈ້າວ, ເພິ່ນກໍຈະໃສ່ຂັນໃສ່ໂອມາ ແລ້ວກໍຈະມີຟັງເທດຟັງທຳ ຄ້າຍໆກັບງານບຸນຂອງທີ່ລາວຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ, ງານບຸນຂອງທີ່ລາວ ເພິ່ນຈະເຮັດຄືຄ້າຍກັບງານບຸນອີ່ຫຍັງຂອງລາວ ເພິ່ນບຸນເຂົ້າຫໍເຂົ້າສາລາຫັ້ນນະ. ເພິ່ນກໍຈະມີການຟັງເທດທຸກໆຄັ້ງທີ່ຢູ່ລາວ ເພິ່ນກໍຈະມີການເຊີບາດ ແລ້ວກໍຟັງເທດເນາະ ສຳລັບທີ່ການມີບຸນມີງານ. ແຕ່ນີ້ຄືທຸກສິນເພິ່ນຈະເຮັດແບບນີ້ທຸກໆຄັ້ງເນາະທຸກຄົນ. ກະຄືຫຼົງຮັກປະເທດໄທ ຫຼົງຮັກຄົນໄທທາງນີ້ໃຈດີແຮງເນາະທຸກຄົນເນາະ, ຜູ້ໃດກໍໜ້າຮັກ ພູດເພາະມາກ ຜູ້ໃດກໍເວົ້າມ່ວນພູດເພາະໝົດເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກກໍມາເຮັດບຸນກ່ອນກັບບ້ານ. ຂໍໃຫ້ FC ທຸກຄົນມີຄວາມສຸກສົມຫວັງເນາະ, ຂໍໃຫ້ນ້ອງຕຸກເດີນທາງຕະຫຼອດປອດໄພ.
พ่อเขียนชื่อ
ต้นระฆังเงิน ต้นระฆังทอง
มันไม่เป็นแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ระฆังสนิม เขียนชื่อแล้วนี่
มาถึงแล้วเด้อ
ก่อนจะมากวาดนี่ ไม่เคยมากวาด
ແລ້ວປ້ານິດກັບປ້າເທືອງກໍພານ້ອງຕຸກມາໄຫວ້ວັດ ໄຫວ້ພະເຈົ້າເລໄລເນາະທຸກຄົນ, ເປັນພະເຈົ້າສັກສິດ ເປັນພະທີ່ແກະສະຫຼັກດ້ວຍໄມ້ ມີອາຍຸ 400 ກວ່າປີເນາະທຸກຄົນ. ເພິ່ນກໍພາມາໄຫວ້ກ່ອນທີ່ຈະເດີນທາງ ຫຼືວ່າກ່ອນທີ່ຈະອອກຈາກປະເທດໄທເນາະ. ຄິດໄປຄິດມາກໍຢາກຂໍຢູ່ທີ່ນີ້ຊະ <laughs> ຢາກຢູ່ຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ, ແຕ່ວ່າວຽກງານທາງຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າທາງທີ່ບ້ານມັນລັດຕົວ ຫຼືວ່າຈຳກັດ ແລະ ອີກຢ່າງນ້ອງຕຸກກໍເກງໃຈແດ່ແຫຼະ ແລ້ວນ້ອງຕຸກກໍເລີຍວ່າຊິກັບບ້ານເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄວ້ມີໂອກາດນ້ອງຕຸກຈະໄດ້ມາອີກ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງຕຸກກໍມາເຮັດບຸນກັບປ້າສອງຄົນ ເພື່ອເຮັດບຸນ ນ້ອງຕຸກມາໄຫວ້ພະເຮັດບຸນຫຼາຍໆ ເພື່ອຈະໄດ້ມາຝັ່ງໄທອີກເນາະ, ມາທ່ຽວຝັ່ງໄທອີກຄັ້ງໜຶ່ງ. ຄັ້ງນີ້ກໍຖືວ່າເປັນຄັ້ງແລກທີ່ນ້ອງຕຸກໄດ້ມາຢູ່ປະເທດໄທ, ຖືວ່າໃຊ້ເວລາຢູ່ຕ່າງປະເທດທີ່ຄ່ອນຂ້າງນານທີ່ສຸດເນາະທຸກຄົນ 15 ວັນ.
มีอันเนี้ย องค์เนี้ยก็ศักดิ์สิทธิ์มากเหมือนกัน <laughs> ขออะไรก็ได้นะเนี่ย เพราะค้าขายความศักดิ์สิทธิ์ สาธุ ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เนี่ย เดี๋ยวเขกหัว เนี่ยวัดหลวงปู่ทิมหนูเคยไปยัง ยังไม่ได้ไป
ยัง
ให้ยายหน่อยก็พาไปเนี่ย พระคู่บ้านคู่เมือง พระที่ว่าของจังหวัดระยอง พระดัง
อ๋อ หลวงปู่ทิม
เออ จะให้ลูกเอากลับไป เอาไหม เป็นที่ระลึก
อ้าว
โอเค เดี๋ยวมีรูปของพ่อเขาทำไว้อยู่ในบ้าน แต่ไปใส่กรอบเอาเองนะ เพราะ
โดย
ใส่กรอบ หนูมีกระเป๋าใหญ่มาใช่ไหม
ใช่ หนูมีกระเป๋ายาว
เพราะว่ารูปยาว ตีแล้วดังแล้ว ทวด <laughs> พาลูกหลานมา อาจจะเป็นลูกหลานกันแต่ชาติปางไหนเนี่ย
เนาะ จะได้มีบุญวาสนาได้มาเจอกัน ก็ต้องมีแหละ
เออ ใช่ ไม่งั้นไม่ได้หรอกวะ
อ๋อ ตีอีกก่อน ตีระฆังเล็ก
มีระฆัง
ไม่เห็น เมื่อกี้ไม่เห็น
เออ เราก็ไม่เห็นก็ เดี๋ยวพ่อตกใจ เดี๋ยวพ่อตกใจ พ่อตกใจ
อ๋อ
ความเป็นมาของวัด
ทำน้ำปลาอย่างเดียว ไม่แน่
ผัดกะหล่ำน้ำปลา
หม้อตกลงมาพอดีกัน
หอม หอมกระเทียมมาก
เปลือกนี่แหละมันหอมที่เปลือกนี่แหละ มันกินมันก็ติดคอ ต้องเอามันออก
ผัดกะหล่ำน้ำปลา สอนวิชาด้วยนี่
เออ สอนวิชาด้วยนะ สอนวิชาด้วย
สอนวิชาทำอาหาร ให้น้องตุ๊กไปทำกินที่บ้าน
ใช่ ปิดไว้ก่อน
ที่นี่เขาไม่ค่อยใส่แป้งนัวเลยเนาะ
ผงนัวอะไรนะ
เออ ผงชูรสอะ
ก็แล้วแต่ บ้านใครกินเขาก็ใส่
อ๋อ
บ้านใครไม่กินเขาก็ไม่ได้ใส่ ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง แล้วแต่ว่าอาหารแบบไหนที่ว่ามันต้องใส่บ้างอะไรนะ ที่มันกินแล้วมันไม่เข้าท่าก็
ใส่ผงนัว <laughs> เพื่อจะอร่อย
ให้มันร้อนเลย
ปกติเขาไปทอดไหม กะหล่ำผัดน้ำปลา
ไม่ทอด
ไม่ทอดเหรอ
แล้วก็ให้มันโดนกระทะเวลา
อ๋อ ใส่น้ำปลา
กับกระทะ
จะได้หอมๆ
แต่มันไม่ร้อนหรือเปล่าวะกระทะ ไม่เห็นมันดัง
บ่เห็นมันดังแจ๊ดเลย เฮาคิดซะว่ามันหอม
มันหอมแล้ว หอมแล้วไหม
หอม
เออ ไปเอาช้อนมาชิมน้ำดิ ปลาเค็มไปป่ะ เห็นว่าเวลาอยู่ร้านอาหารขายดิบขายดีเหลือเกิน แค่กะหล่ำปลี
ผัดน้ำปลา
น้ำปลา คนกินมันไม่เคยทำอะไรกินเองไง เขาก็เอามา เขาทำอะไรหน่อยมันก็อร่อยไปหมด เค็มแจ๋วได้
อร่อยแสดงว่าให้ผู้ชำนาญการทางด้านอาหารชิม
อร่อย
เพราะว่าคนนี้ทำอะไรอร่อยหมดทุกอย่าง
แม่น แม่น อ่ะ
แม่น แม่น
ซิม ซิม ซิมเลย แม่นเหรอ
ยังไม่ได้ชิม กำลังจะชิม แม่นอีหลี อร่อยทุกอย่างจริงๆ
โอเค ได้แล้ว
โอเค
เอาถ้วยมา
ກັບຈາກວັດມາແລ້ວ ປ້ານິດກໍເລີຍມາສອນນ້ອງຕຸກທຳປາຕົ້ມຫວານເນາະທຸກຄົນ. ດຽວນ້ອງຕຸກຈະນຳເມນູອາຫານທີ່ປ້າສອນ ແລ້ວກໍໄປທຳກິນຢູ່ທີ່ບ້ານ ຈະດັດແປງຈາກ ນີ້ເພິ່ນເອົາປາທະເລເຮັດເນາະ ດຽວນ້ອງຕຸກຈະໄປເອົາປານ້ຳຈືດມາເຮັດເນາະທຸກຄົນ. ກໍຈະເອົາເມນູອາຫານທີ່ເພິ່ນສອນນີ້ໄປທຳໃຫ້ແມ່ພຸດກັບພໍ່ໄພກິນຢູ່ທີ່ປະເທດລາວ. ສ່ວນຄລິບນີ້ນ້ອງຕຸກກໍຈະຂໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງສາວລາວຊຳເໜືອແດ່ເດີ້. ຫຼັງຈາກເຮັດເມນູອາຫານແລ້ວກໍມາຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຂໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນກັບພາບບັນຍາກາດອາຫານການກິນຢູ່ໃນຕະຫຼາດຫຼາຍໆເດີ້ທຸກຄົນ.
เอาเบอร์ 2 แผงเลย
สองแผง